นี่ไม่ใช่แค่รถออฟโรดธรรมดาครับ แต่เป็นYANGWANG U8 สวัสดีครับ พบกับรายการ EV Station อีกเช่นเคยครับ กับ BYD HC Group ทั้ง 6 สาขาครับ และแน่นอนครับ เจ้าYANGWANG U8 นะครับ เป็นรถ SUV ที่ให้พละกำลังแรงเกือบถึง 1,200 แรงม้าครับ แล้วก็สามารถที่จะลุยได้ทุกเส้นทางแม้กระทั่งในน้ำครับ ในส่วนของดีไซน์ครับ รถคันนี้มีความโดดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ ด้วยความยาวของรถที่ 5.3 เมตร ยาวมากนะครับ เท่าๆกับตัว Range Rover ตัวท็อปเลยนะครับ ไฟหน้า LED ที่มีความยาวนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้ากันชนด้านหน้าเนี่ยมีความบึกบึนนะครับ รวมถึงเจ้าตัวในส่วนของล้อที่เป็นล้อขนาดใหญ่เต็มซุ้มเลยนะครับ อันนี้ถือให้มาดีมาก และที่สำคัญนะครับโครงสร้างของรถเนี่ยมีมาตรฐานของการกันน้ำด้วยเป็น IP68 ครับ ในด้านของขุมกำลังครับบอกได้เลยว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันเป็นยักษ์ไฟฟ้าชัดๆนะครับ คันใหญ่แล้วแต่ยังมีความเร็วมีความปราดเปรียวครับ เพราะว่าให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาถึง 4 ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดที่แบบว่ามหาศาลมาก 1,280 นิวตันเมตรครับ เจ้ารถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดเบนซิน 2.0 เทอร์โบครับ ตัวเครื่องยนต์เอาไว้สำหรับปั่นไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะเพิ่มระยะทางในการขับขี่ได้มากถึง 1,000 กิโลเมตรเลย และไฮไลท์สุดอลังการของรุ่นนี้เลยครับ ก็คือการสามารถลอยในน้ำได้ เหตุผลที่มันลอยในน้ำได้นะครับ เพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า E4 หรือว่า 4 Motor Drive นั่นเองนะครับ มันจะใช้มอเตอร์ควบคุมแบบอิสระทั้ง 4 ล้อเลยนะครับทำให้รถเนี่ยสามารถลอยอยู่ในน้ำแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ด้วย รถคันนี้นะครับออกแบบมาให้หรูสุดๆนะครับแล้วก็หน้าจอด้านหน้า หน้าจอสำหรับคนขับเป็นขนาด 12.8 นิ้ว รวมถึงหน้าจอฝั่ง Entertainment ตรงกลางนะบอกว่าใหญ่มากนะครับ มันคือทีวีดีๆ นี่เอง 23.8 นิ้วครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับยังมีจอเพิ่มให้อีก 2 จอนะครับ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีให้ครบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะนวดเองก็ตามนะครับ แล้วก็หลังคาที่เป็นแบบสกายไลท์ด้วยนะครับ ระบบเสียงที่เป็นระบบแบบพรีเมียมของ Dynaudio ด้วย อันนี้คือแบบพรีเมียมสุดๆ บอกเลย และแน่นอนครับ ความจัดเต็มของเขาไม่ได้มีแค่สิ่งอำนวยความสะดวกเท่านั้น ความปลอดภัยครับ กล้องรอบคันมีให้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน 38 ตัว และที่สำคัญมีเรดาร์ให้อีก 3 ตัวครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเขาเรียกว่ากล้องรอบคันอีก 16 ตัวด้วย ถึงแม้ครับงานมอเตอร์โชว์ 2025 จะจบไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ทางด้านYANGWANG U8 เนี่ยก็ยังได้รับความสนใจยังคงเป็นกระแสที่ฮอตต่อเนื่องมานะครับ ด้วยความที่เขาเป็นรถออฟโรดที่สามารถลุยน้ำได้ อันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอคอนใหม่เลยของสำหรับรถออฟโรดเลยคือสามารถลุยน้ำได้ ใครที่สนใจเจ้ารถรุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นรถที่เอามาโชว์แค่เท่ๆเท่านั้น ไม่ได้เอาไปเก็บไว้ในห้องโชว์รถอย่างเดียวเท่านั้น มันสามารถลุยได้จริง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เราได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้เลยครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเขาเรียกว่าข่าวคราวดีๆ แล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆของ BYD ที่เราจะมานำเสนอเพื่อนๆให้รับชมกันครับ พบกับเรา 6 สาขา BYD HC Group ครับ